นี้เป็นครั้งที่78ซึ่งตรงกับวันที่26มกราคมพุทธศักราช2569ข้าพเจ้าในฐานะ จิตเพตรขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาในองค์พระขวัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จหลวงหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลรตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายประจงมานุโมทนาในการตรวจสาธยายของข้าพระเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงมบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรจากการสวดสาธาญยมนต์ต่อไปสมันตาัากจักรวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสัสสุนตุสักข,มขามกขังสักขิกาม,มจรุเปคิลิติขระัตะเตจันตาริเควิม,มาเนีทีเปรัเทจักาเมตรวนาคะหาเนีหังวถุมหิเคเต ภูมิมาจายันตุเทวาชรัฐะวิสะเมยักขคันทพัฒนาคาติดฐันตาสันติเกยังมุนีละวะจะนังสาทัโมเมสุนันโตธรรมะสวรสกาโรยมพัฒนตาธรรมสวัสกาโรยมพัฒนตาธรรมะสวรสกาโรยมพัฒนตานโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตทิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสจวัชนะสติมีหตุสัพพะทานัตทิเมสระนังอัญยังธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสจวัชนะสติมีหตุสัพพะทานัตทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสจวัชนะสติมีหตุสัพพะทามหากาลุณิกนาโถอัายะสัพพะปานิัง ภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชนะมาหโหตุสัพพูปัททวามหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะปานินังภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหโหตุสพูปัททวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังภูเรตวาปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชนะมาหโหตุสพูปัททวา เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพักขาวาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหัตาปิคุสังเขนตัทิปัญจมัตเตหิปิขุสตเตหิจเพเหววารังเตหิตาสหิจโรุกัาตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาโหติพักขาวันตัง ทัศนัยยปิขุสังขันจะอาทาโคจะตุนังสุทวาสกาจิกานังเทวานังเอตทาโคสิอายังโภพทวาสเกุวิหรติกปิรวัตุสมิงมหาวัณีมหัตตาปิขุสังเขนนาตัิงปัญจมัตเตหิภิขุจะเตหิตเเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจรุกธาตุหีเทวตาเยปุยนัสนิปติตาโหติภักขวันตังทัศนัยยปิขุสังขันจะยันนุนะมยยมปิเยนะภักขวาเตนุปสังฆะเมยามะ อุปัสสังกมิตตวาพระวโตสันติเกปจเจกขาถาภาเสยามาเตอัตโคตาเทวตาเสยทัปปินามภัตละวาปุริโสสัมมันชิตตังวาภาหังภาษาเลยปภาษาติตตังวาภาหังสมินเฉยยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระวโตภูระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระกวตังอภิวาเทตวายเอกมันตังอาทั nữa, chicken, ้งตัวเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาพระวโตสันติเก อิมังคาทั้งอภาติมหาสมโยปวันธรรมิงเทวกายาสมะคตาอคตมหาอิมังธรรมะสมะยังทักขิตาเยว,วะปาราชิตาสังขันตอาตะโกปาราเทวตาภะควะโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาติตัตตระภิกขะวะสมะาถาังสุจิตตังอัตโนอุชุมากังสุสารทิวะนิจานิขเหตตวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติ อาตะโคปาราเทวตาภคะวัตภคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาติเจตวาคีลังเจตวาปลิขังอินทขีลังโอหัจมะมิชาเตจะรันติสุทาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุสุนทาคาตอาตะโคปาราเทวตาภคะวะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังฆาตาเสนเตขมิสสันติอปายผู้มีปหายะมานุสังเทหังเทวกาอย่างปริปูเลสันติติ อาทะโขภคะว,วาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขะเวพระสาัโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปาติตาโหติตถา,าคตังทัศนายภิกุสังขันจะเยปิเตภิกขะเวอเหสุงติตามัฏธานังรหันโตสัมาสัมพุทธ,ธเตสัมปิภะคะวันตานางังเอตัปรหมยเยว,วะเทวตาสันนิปปติตาอาเหสุงเสยยถาปิมาหังอิตารหิเยปิเตภิกขะเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานางังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสมิภะกะวันตานังอิตปาระมะเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติเสยทาปิมมยหังอเตระหิอจิขิสมิพิกะเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิพิกะเวเทวกายานังนามานิเทสตสมิ พิขเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทาสาทุกังมนัสิกโรธาภาสิสมีติเอวมพันเตติโคเตภิคูภควโตกจัดโสสงฆะวาเอตสโวจสิโลกัมมนุตกัามิพุญฐะภุมมาตทัศสิตาเยติตาคิริขพลังวหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวัชลีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุธาวิปัสสนมนาวิราพิโยปัญจสเตยตวาวันิกปิละวัฒเว ตโตมันตยีสัทธาสาวเกศาสเนละเตเทวกายะพิกันตาเตวิชานาถพิกขะวเตจะอตับปรมกะลุงสุตตะวัตสัสสาสนางเตสัมปาตาลหุญาณอมนุษยานัทสนังอเปเกสตมัทถคุงสหัสสังอธาสัตตลิงสตังเอกสหัสสนางอมนุษยานะมัทสสงอเปเกนันตมัทถคุงที่สาสภาปุตะองตันจะสพังอภิญญายะว่าวกิตวันะจักุมาตโตอมันตยีสัทธา สาวกีสาสนรเตเทวกายะภิกันตเตวิชานนทภิกขาวโยเยวโหหังกิติสมิกิราหิอนุปุพสโสสตาสหัสสาวิยคขาภุมากะปิรวัตวาอิทิมันโตชติมันโตวันละวันโตยัสสติโนโมทมนาภิกขะมุงภิกขโนังสมิติงวันนังฉะสหัสสาเหมวัตายาขนอนตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันละวันโตยัสสติโนโมทมนาภิกขะมุงภิกขุหนังสมิติงวันัง าตาคิลาติสหัสสายาขานานตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยัสติโนโมทัมานาอภิกามุงพิกโคนังสมิติงว่านางอิเจเตโสลสะสหัสสายยาขานานตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทมานาอภิกามุงพิกโคนังสมิติงว่านังเวสามิตาปัญจสตายาขานานตาวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสติโนโมทมานาอภิกามุงพิกโนังสมิติงวะนาง ุมพิโรลายชาคะหิโกวิปุลัสะนิเวสนางพิญโยนังสตาสหัสสังยขานังไปยิรุปาสติคุมพิโรลาชัคะหิโกสโสปาคาสม,มิติจิงวนังปุริมันจะทีสังราชาตตะรัถโภภาษาสติขันทพานังอธิปฏิมหาราชายสัตสิโสปุตตปิตตสัพพาะหาวอินทนามามหภาภลายทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสติโน โมทมาณาอภิการมุงพิกโขนังจะมิติงมันังทักขิันจาที่สังราชาวิรุโหตปัสสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายาสสิโสพุตตปิตาสาภาหะโวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมาณาอภิกรมุงพิกโหนังจะมิติงง่านัง ปฏิมันจัติสังราชาวิรูปโกภาษาสติน้าคันนางอธิปติมหาราชายสัตสิโสพุตตปิตัสสะพระหัวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสติโนโมทมานาอภิกามุงภิกโกนังสมิติงว่านังุตรัญจัติสังราชาวิโรตปัสสาสติอยากขันนางอธิปติมหาราชายสัตสิโสพุตตปิตัสสะาะหวอินทนามามหาภราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโน โมทมาณาอภิกามุงพิกขุนังสามิติว่านางปูริมาที่สังทตารัทโธทักขิเนนะวิรุณโกปัชิเมนะวิรูปโกเวโรตลังธิสังจัตตโรเตมหาราชาะมันาาจตุโรติสา ท้ธัละมานาทั้งสุวานกปิรวัตเถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสถามายาอุเตนทุกเวเตนทุกวิปูจาวิปูโตสหจันทโนกมเสโทจากกินนุคันโทนิคันโทจากปน,นาโทพมัญโยจาเทวสุโตจะมาตริจิตตาเวยโนจากคันทัพโณนะโรรชาชโนสโโพอาคูจะ ปัญจสิโคเจวติมพรูสุยะวัชสาอิเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมนาอภิกามุงภิโคนังสมิติงมนังอาถากูนภาษานาคาเวสาลาสหตัจกาคัมภรสตตาลาอาคูปายาคาสายติภิยามุนาทตรัชจักอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหนโคโสปาคัสมิติงมนัง เยนาคราเชสาสาหัลันติสิพาชิชาปักขีวิสุทธาจักกูเวหายาสาเตวนวัชชาปัตตาจิตราโสป,ปันนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชานามาสิโสป,ปันนาตโตเขมมก,กาสิปุทโสรณาหิวอาจาหิุปวหจันตานาคาสุป,ปันนาสารณามากลงโสภุตทางชิตาวชิราหัตเถน,นะสมุทังสุราสิตาพาตโลวัตวัเตเจเตทิมันโตยัสตินโน การักัญชามาหาพิสามาะอสุราธานาวิขัสสาเวปจิตติสุจิตติจาาประหาราโทนโมจีสหตตันญจปริปุตตานังสพเพวโรจนามากาตันในตวาพลิงเสนังลาหุพัธทธมุป,ปาขมุงสมัมโยธานิพัฒนเตภิขูนังตะมิติงว่านังอาโปจะเทวป,ปัทวีจะเตโชวยโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาสโ,มโาสมจายัสสาสหเมตตาการุณากายกะอกคูเทวายาสัสสตินโนทเ,ทเททสตธาตากยาสาเพนานาัตาวานันิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวันหวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังเวนทุจเทวาสิจจะอาสมาจัทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปรักขิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรักข,ขิตาสคัขตานิ ปุรักขิตตวาอาคูมันทาวาราหกาวสุนางวาสโบเโสถโธสักโกปาคะปุรินทเโททเ,ทเทสเตทสักายาสเพนานันตตาวาันนิโนอิทิมันโตชติมโตวันะวันโตยสติโนโมัมานาอภิกามมงภิกโณนังสมิติงวะนังอาทาคูสาภูเทวาชลมาคีติคารือวอา่าอริตกาจะโรชาจจอุม,มาปปะนิพาสินโนวรุณาชาตมามาจา อาจิตาจะอาเนชก,กาสุเลยยะรุจิราอาคูอากูวาสวันเนสินโนทัศเ,เตทะสั t ทากายาสัเพนานาัตาวานันนิโนอิทิมันโตชติมันโตวันนวันโตยสสตินโน โมทมาณาภิกามุงภิกขนังสมีติว่านังสมานามหาสมานามโนสามนุสุตตมากิทธะปทูสิกาอากูอากูมโนปทูศิกาอัทะคูหริโยเทวายเจโรหิตวาสินโนปารคามหาปรคาอากูเทวายักัตตินโนทเสเตทัสทกายะเพนนานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนักวันโตยัสสตินโน โมทัปนาอภิการมงภิกขนังสมิติงว่าหนังสุกากรลุมหาอรุณาอาคูวัยคานาสาถ้าเอาทาตุกายะหะปมกขาอาคูเทวาวิจักคณาสัตมหาหราชามิสกาจจยัสติโนธนะยังอาคาปัญชนโยธิสาภวัตสติถ้าเสตทัสสากายาสเพนาณตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสติโน โมทัมาณาอิการมุงพิกโกหนังสามีติงว่านังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจายัสสติโนสัมพีตการามเสถาโชตินามาจารตวานิมานะติโนอากุอัฐาคุปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาตะเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตเชติมันโตวันนวันโตยัสสติโนโมทัมาณาอภิการมุงพิกโหนังสามีติงว่านัง ตเทเตเทวนิกายาสเพนานัตวานิโนนามันวะเยนาอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวติชาติมักขีลังโอคตินะมนาสวังถักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอติตาติตังสุพรมมาปรมัตโตจักรุตาวิธิมัตโตสหทันนังกุมารติโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหสัพพมารโลกามหาพรมาที่ติดสติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส เกษตอิสราอากูปเจกวาสวัตติโนเตสันจามัชชะโตอาคาาลิโตปริวาทิโตเตจัสเพอภิกกันเตมิิเทเทเวสัพรมเกมมาราเสนาอภิกามิปัสสกนหัจตามันธิยังเอทักอนัตถพันททธาลาเทธมพันธรมัตถุโวสมันตาปาริวาเลทมาโวมจิตทโกจินังอิติเตถามหาเสนโนกนหเสนงอเปสิปันนาปะตาลมาหัจจะ สลังกตวานาเพระาาระวังยถาปวุสสะโกเมโคลธนยันโตสวิชุปโ,โปตถาโสปจุทาวาตัตเตสังกุธโธอะสยังวเสตันจสัสพังอภิญญายะวะวัคคิตวนานนจากุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกศาสะเนลเตมาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเจตจัตตปะมักลุงตุตวพุทธ,ธาสาสะสะนังวีตลาเคหิปะก,กามุงเนสองโลมัมปิอินชะยงสเพวิชิตะสังขมอ พยาติตายัสัตตินมโมทันตีสหาหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาหะตนินโมมีพุทธเตชะสารตนะต,นตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปะระ เมสุราสิทธิปรมาจะอินทาจะจะตุโรกาคัมภีรักข่ากา,าสม,มุตธาภูตุงคังคาจาสัพรมชัยยะปะสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณิกททิอุททีนาทินาทีชัยยะชัยยะข้คนระตนนรสายในใิไรสายเสนาเมลุราช ชะพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระสงผีนาเคนทะนาขีปิศาจักภูตากาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงขีสุธาธานมุขะชาชัยยะชัยยะวรุณมุขะสัตราชัยยะชัยยะจำปาทินาคะกุรคกันธกาชัยยะชัยยะ ขัชคนนตุรงสุกระพุชงสีหะพยาขะที่ปาชยะชยะวะลุนนมุขยาตาจิตตาจิตตาเสนารีปุณสุทธินระดีชยะชยะสุขขอสุขาชีวิชยะชยะทะระีตเรสทาสุขชยะชยะชยะทะรณีสารตินสทาชยะชยะมังกราชลัญญาพระวัคเเกชยะชยะวะลุนนยักเกชยะชยะรักขะเสสุ ระพุชเตชาชัยยะชัยยะพรมเณนทะกนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปะทาวิงสพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมหิสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโคจันทิมารวิอินโทจัเวณเตโยจักุเวโรวะรุโณปิจะ อคิวาโยจะปาชุนโหกุมารโลทตรัตโกอ,อัฏฐาละสะมหเทววสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสิโนตาวกาสภาชัยะรามโมพระวันตุเตชัยยัตโมจะสงโคจะทักษะปาโรจะชยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยะสดถีพระวันตุเตเอเตนะพุทัเตเชนะโหตุเตชัย ยะมังฆะรังชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชายโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชายะตถาพรมะกนามะเฮสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตะอิยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชายโยอุโคสยามโพธิมเทปโมทิตาชายะตถาอินทพนามาเหสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโต ปาลาชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตถาเทวคณา m a สิ s นโนชโยปิพุทธสัสริมาโตอายังมารัสาะจะปาปิมาโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยัตถาสุปันนคณา m a สิ s i n o ชโยปิพุทธสัสริมาโตอยังมารัสสัจปาปิมาโตปะราชโยอุโคสยัมโพธิมเทปโมทิตาชยยตตาธานาคคณาม a h e ิ i โน ชโยปิพุทธะสตริมะโตอิยังมารัสตาจากปาปิมะโตปาลาชโยอุโภยัมโธทิมันเทปโมทิตาชยัตถาสะปรัมมคณาเมฮิโนชยัทยันโตโธทิยามุเดสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยะมังคเลอปาลาชิตะปันลังเกสีเสปัทวิปโะเคลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคปัตโตปโมทติ ตุนักขัดตังสุมังคะรังสุปปาตังสุหุติตังสุขะโนสุโมหุโตจะสุยิทถังพระมัจจริสุปะทักขิหนังกายกรรมังวาจกรรมังปะทักขิหนังปะทักกิหนังมะโนกรรมังปณิติเตปะทักกินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตัเถปะทักกิเนอเต อัฏฐรัฐาสุขิตาวิรุณห์พุทธศาสนิอะโลกาสุขิตาโหถัสหาสัพเพหียติภิกุนันตุพนโตเยเทวอัตมิงเทถานีอธิคตาทีคายุกาสะทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะทาลักขันตุสัพพะสตานังรักขันตุทินาสาสตานังยากาจิตปัฏฐานาเตสังสัพเพปูเรนตุมโนรัา ยุตตะก,กาลีปวัตสันตุวัตสังวัฏสาวรากาโลคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนโตจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะทาระหังเอวมเอสุตังเอกังสมัยยังภะคะวาสาวัตที่ย่างวิหารติเชตาวะเนอนากะปินธิกัสะอาราเมตตระโคภะกะวาปิโกมันเตติพิกขะวติเต ภิกขะวติภัตติเตติภิกขุภะกวะโตปัจัตโสสุภะกวาเอตถะโหจาอุปาทาวาภิกขะเวอตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคตานังติตาวาสาธาตุธรรมติตาตาธรรมนิยามตาจะเพสังขารอนิจจติตัถาคาตะโตอภิสัมปุจจติอภิสะเมติอภิสัมปุจจติวะสัมปุชิตตาวาอภิสะเม,มตาวาอะจิขติเทเตติ ปัญญะเปติปัฏฐะเปติวิวรติวิภาชาติอุตตานีกะโรติสเพสังขาราอานิจจติอุปาทาวะพิกขะเวตถาคาตานังอนุปาทาวาตถาคาตานังทิตาวาสา ธาตุธรรมตทิตตตาธรรมนิยมตาสัพเพสังขาราถูกคาติตังตถาคตะอะพิสัมพุทธตติอาภิสัเมติอาพิสัมพุทจิตตาวะอาพิสัเมตาวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัตถเปติวิวรติวิภัจติอุตานีกรโรติสัพเพสังขาราถูกขาติอุปาทาวาเิฆะเวตาทคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังสิตาวาสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิยมตาสัพเพ ธารมะอนัตตาติตังตถโทกตโตอะพิสัมพุทธิจติอะพิสัมมติอะพิสัมพุทธิจิตตวาอะพิสัมมตวาจิกติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัจจติอุตตานีกรโรติสเพธรรมาอนัตตาติอิทัมโมโวจาภะคะวะตตะมะนาโตยภิกขุภะคะวะโตพาติตังอะพินันทุนติอะติตังนานวาฆะเมยยะ นับปฏิกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรตามกิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทะตีตัมปะอินันตังอปัตตันจะนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธรรมังตถาตตาวิปัสสติอสังหิลังอสังอุป,ปังตังวิธรมนุพะโลหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่น,ค,นคลนเขาควรพ,อพ่อปุณอาการเช่นนั้นไว้อัจเฉวกิจจมาตปังโกชัญญามะระนางสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำในวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะฮิโนสังฆะรันเตนะมหเสเนนะมัจจุนน เพราะกาความเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนนายายนั้นย่อมไม่มีสําหรับเราทั้งหลายเอ้อวังวิหารมาตาปิงอาโหลตม,มะตันทิตังตังเวพัทเทกรตโตตีสันโตอจิกาเ,เตมุขนีเติมุกนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ไม่เพียงราตรีเดียวก้นหนาชม สพเพสังขาระอนิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราถุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูประธรรมนามประธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วเก่เจ็บตายสัพเพธรรมะอนัตตาสิ่งทั้งห้อยทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมีใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกขวังมะละนังความตายเป็นของยั่งยืนอะวัตรังมะยามะลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะละนะัก ปะลิโยสานังเมชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมอิอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมระะัะเมนิยะตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอะยงกายโยอะจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอะเปตวิญญาโนครั้นปรา,าจาจวิญญาณฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเศสสติจากนอนทับปะทาวิงซึ่งแผ่นดิน กะดึงข้ารังอีว่าประดุดอย่งว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิระัทัังหาประโยชน์มิได้อาน,นิจจาวตัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวยธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมด,ดาอุปชิตตวานนิรุจันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตว ทังบุปะสสโมสุขโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งร้อยเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพียรสัตตามารันติจะัตถทั้งร้อยทั้งปวงกําลังตายอยู่มลิงสุจะมริสสะเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะเทวหังมริสสะนี้เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมิดธาทั้งสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังก no. um ินกิกลังกำมังสัพเพหิพระเทหิกตังพุนยังโนอนุโมทันตุสุนันพลทันตุโจนโตเยเทวัตมิงทานิอธิกตาธิคายุปาสัทธาโหโตสุขิตาหตโตทุกขาปะมุนจันโตมาตาปิตาสุขิตาหตโตทุกขาปะมุญจันโตสัพเพยติกาสุขิตาหตโตทุกขาปะมุนจันโตสัพเพยติกาสุขิตาหตโตทุกขาปะมุนจันโตสัพเพปิสาสัพเพยาขาสัพเพเปตตาสุขิตาหนโต ทุกขาปมุญจันตุสเพอจาริยุปัจฉายสุกิตาหนตุทุขาปมุญจันตตสเพนักขตาสุกิตาหนตุทุขาปมุญจันโตสเพเทวาสุขิตาหนตุทุขาปมุญจันตตสเพสามะติหนังสมิจันตุโวนโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภักขวานโมโพธิสโตอาคันติมายะอิติภัะขวานโมโพธิสโตอคันติมายะอิติภคะวา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูปเปกเรโพธิคริถิสิงตาธรรมะท้าเนนะพระวันตุปูชิตาโสทิงกรุณเตทะวิหารมันทะเลเทราจมัชฌนาวกาจะพิกโวสารามิกาฐานปติอุปาสกาคามาจาเทสานิขมาจะอิสราสปานปุตตาสุขิตาพระวันตุเตชยยะชราผูชาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทฉะ ท,าทาัชตาอาัฐโบปปาติกานิญาณิกังทำมะวรางปฏิจเตตะเพปิทุกขสกโรณตุสังฆะยังถาตุจิรังสทังตังธรรมโม ธัรมัตราจะปุคราสังโฆโหตุสมะโควะอัธยาจะหิตายะจะอัมเหรฆาตุสัตตโมสเพปิธรรมจาริโนวุชิงสัมปาปุเนยามะธรรมเมอรลิยปะเวทิเตปะสันนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธาสเนสัมมาทังปะเวชันโตการเทโวปะวัตสุวุทิภาวายะสัตตนังสมิทังเนโตเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตระชังนิจังลักขันติ ปุตตะกังเอวังธรรมเณรราชาโนปะชังลักขันตุสภะทาทุกขปจจาจะนิทุกขาพยปตาจะนิพะยาโสกป,ปตาจะนิโกสกาโหตุสเพปิปานิโนอเอตาวตาจะอามเหหิสัมภะตังปุญญสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสภะสัมปติสิทธิยาธนานทะทันตุสัทธายสัต ตีลังรักขันตุสัพพธาภาวนาภิรตาโหตุคัดชั้นตุเทวตาขาตาโหตุสัพพังสุกังขะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะทุธานุภาเวนะโสถีหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสมมังขะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุกังขะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆอนุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปัตาปจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะ รักขังพันธามิสปัสสสะเพพุทธาภารปัตตาปัเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปัสสสะเพพุทธาภะรปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสปัสสสะเพพุทธาภารปัตตาปัจเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปัสสสะเพพุทธาภารปัตตาปัเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะ เตเฉนะ,ะรักขังพันธามิสปะโสสเพพุทธ,ธาภรปัตาปัเจกานันจะย,ยังพระรังร,รันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปะโสสเพพุทธ,ธาภรปัตตาปัเจกานันจะย,ยังพระรังร,รันตานันจะเตเฉนะรักขังพันธามิสปะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธายพระพุทธมนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศวยเป็น พระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงปู้เสด็จสูส่สวรรค์คารายขออันิสงส์งแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะศิลปมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสดจืมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพาเจ้าขอให้ข้าพาเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคาสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดกาลัะนอน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมทรงอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายเรารวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สัมติอามูลเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและนิทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอมสาธุ